สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กินดีอยู่ดีนะครับ หลายๆคนที่มีน้ำหนักเกินตัวแล้วอยากหุ่นดี การลดน้ำหนักนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆเลยจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้ยากจนทำไม่ได้นะครับ ในคลิปนี้เราจึงนำ10 เคล็ดลับมาบอก เพียงแค่ทำตามอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ ให้กลายเป็นนิสัย แค่นี้ก็สามารถลดน้ำหนักได้หลายกิโลอย่างเห็นได้ชัด แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ มาดูข้อที่1กันเลยครับ งดกินเค็ม เพราะอาหารรสเค็มนอกจากจะทำให้ไตทำงานหนักแล้วยังทำให้ตัวบวมจากการดูดซึมน้ำที่ไม่ปกติอีกด้วย นอกจากนี้การทานอาหารรสเค็มเป็นประจำมักจะทำให้ฮอร์โมนเกี่ยวกับการเผาผลาญทำงานไม่ปกติจนทำให้น้ำหนักเกินแบบถาวรได้ ข้อที่ 2 งดกินอาหารขยะ หรืออาหารประเภทจังฟู้ด เพราะนอกจากจะเป็นอาหารที่สารอาหารไม่ครบแล้ว ยังอุดมไปด้วยไขมัน โซเดียม และแป้งเป็นจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อรับเข้าไปในร่างกายมากๆ มักจะก่อให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินได้อย่างรวดเร็ว 3. เลี่ยงอาหารประเภทแป้ง ไม่ว่าจะเป็นแป้งขนมปังหรือแป้งเบเกอรี่ เพราะน้ำตาลที่ได้จากแป้งเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นไขมันอุดตันตามส่วนต่างๆได้ง่าย หากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ หรือต้องการที่จะกินอาหารประเภทเบเกอรี่จริงๆ แนะนำว่าให้กินเป็นแป้งโฮลวีตแทนจะดีกว่านะครับ 4. เลิกน้ำตาล จริงๆ แล้วอาหารที่เรากินทุกวันนี้ มักจะมีความหวานจากธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเพิ่มปริมาณน้ำตาลเข้าไปในร่างกายอีก เพราะเจ้าน้ำตาลนี่แหละครับ ที่จะทำให้เรากลายเป็นหนุ่มหุ่นหมีที่ลงพุงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นหากเลี่ยงได้แนะนำให้เลี่ยงดีกว่า ข้อที่ 5 ของทอดของมันต้องลดต้องงด อาหารมันๆทอดๆกินกับอะไรก็อร่อย และแน่นอนในความอร่อยนั้นนอกจากจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพแล้ว ยังทำให้น้ำหนักของเราขึ้นแบบพุ่งพรวด เพราะฉะนั้นหากอยากผอมไม่อยากอ้วนโดยไม่รู้ตัว ควรเลี่ยงของทอดของมันจะดีที่สุด ข้อที่ 6 ควรกินมื้อเย็นก่อน 6 โมง เราควรทานอาหารเย็นก่อน 6 โมง เพราะเวลากลางคืน ตอนที่คุณเข้านอนร่างกายไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมากมาย แนะนำว่าควรกินอาหารเบาๆตอนมื้อเย็นอย่างเช่น ผัก ผลไม้ ทั้งช่วยลดน้ำหนักแถมยังช่วยให้ระบบขับถ่ายตอนเช้าดีอีกด้วย ข้อที่ 7 ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลายๆคนชอบละเลยการดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะคิดว่าไม่จำเป็น แต่จริงๆแล้ว อย่าลืมว่าร่างกายของเราต้องการน้ำเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ และช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย ดังนั้น อย่างแรกที่ควรทำตอนเช้าคือดื่มน้ำก่อนอย่างน้อย1แก้ว เพราะจะเป็นการกระตุ้นบอกร่างกายของเราว่าให้เริ่มทำงาน ข้อที่ 8 ดื่มชาเขียวร้อนหลังมื้อเย็น ที่แนะนำให้เป็นชาเขียวเพราะว่าชาเขียวมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์สูง นอกจากจะช่วยชะลอวัยแล้ว ยังช่วยให้การดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายทำได้ดีขึ้นอีกด้วย ข้อที่ 9 อย่าอดอาหาร การลดน้ำหนักไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอดอาหารในมื้อใดมื้อหนึ่ง เนื่องจากการอดอาหารจะทำให้ระบบเผาผลาญทำงานผิดปกติ และความหิวสะสมจะทำให้คุณกินอาหารในมื้อถัดไปมากเกินความจำเป็น จนร่างกายเผาผลาญไม่ทัน และเกิดเป็นไขมันสะสมตามที่ต่างๆ ข้อที่ 10 ออกกำลังกายควบคู่กับการคุมอาหารเสมอ หลายคนมองว่าแค่การควบคุมอาหารก็น่าจะเพียงพอสำหรับการควบคุมน้ำหนัก จริงอยู่การคุมอาหารอาจจะทำให้น้ำหนักของคุณลดลง แต่หากอยากมีรูปร่างที่ดูดี การออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การควบคุมอาหารอย่างเดียวแน่นอน การจะมีรูปร่างที่ดีนั้นไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย เพียงแค่เราต้องมีวินัยกับตัวเอง ในเรื่องของการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย เพียงเท่านี้รูปร่างดีๆก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ